สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเกี๊ยวกรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยว่าเราจะทำยังไงให้เกี๊ยวที่เราทอดเนี่ยมันกรอบนานแล้วก็ไม่อมน้ำมัน แล้วก็น้ำมันที่ทอดก็ไม่ดำ แล้วเกี๊ยวก็จะทอดออกมาได้เหลืองสวยนะคะทำยังไงใครรู้บ้างยกมือขึ้นฮันแน่ไม่มีใครรู้หรอกเชื่อเหอะมันเป็นเคล็ดลับเดี๋ยวจะบอกให้แล้วกันนะคะอ่ะเรามาดูที่ไส้ก่อน ตัวไส้นะคะ วันนี้เราใช้หมูสับนะคะ เราก็เอาไปปั่นเลยแหละ นะคะ แล้วส่วนใครจะหมักยังไงก็แล้วแต่นะคะ แต่อันนี้เราไม่ได้ทำเกี๊ยวนึ่งหรือเราไม่ได้ทำเป็นเกี๊ยวน้ำเนาะ เราก็เลยไม่ได้ใส่สามเกลอนะคะ ไม่ได้ใส่ราก ผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ไม่ได้ใส่ เราจะหมักแค่มีพริกไทยป่นอย่างเดียวนะคะ ที่เป็นเครื่องหมัก แล้วก็ เป็นพวกซอสปรุงรสอื่นๆ ก็จะมีน้ำมันหอยเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เป็นตัวง่วนเชียงนิวทรัลนะคะ แล้วก็ มีเหล้าจีนนิดหน่อย ซอสหอยนางรม น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็เมล็ดผักชีนะคะ ป่นละเอียดนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เรื่องของการปรุงรสเนี่ยแล้วแต่คุณชอบแล้วกันว่าใครจะปรุงรสออกไปในแนวไหนนะคะ แต่อย่าให้รสชาติของไส้มันเข้มจนเกินไปนะ เพราะว่าตัวนี้เราจะทำเป็นเกี๊ยวที่จะทานกับน้ำจิ้มไก่นะคะ หรือไม่ก็น้ำจิ้มลูกชิ้นเนาะ นี่เลย เราก็จะปรุงรสชาติที่มันอ่อนหน่อย ไม่ต้องเข้มมากนะ แล้วเคล็ดลับในเรื่องของการทำหมูให้นุ่ม หมายถึงว่าไม่ได้นุ่มจนเหมือนตัว ยัดไส้เกี๊ยวต้มหรือเกี๊ยวน้ำ เราไม่ได้ใส่แป้งนะคะ ใครชอบแป้งก็ใส่ได้เลย แต่ถ้าใส่แป้งมันไทยคือแป้งมันสำปะหลังเนี่ยมันก็จะเยอะแยะหน่อย แต่ถ้าเราจะใส่แป้งจริงๆก็เลือกเป็นแป้งมันฮ่องกงนะ ใส่ก็ไม่ต้องเยอะนะคะ มันก็ทำให้หมูเรานุ่มนะคะถ้าหาแป้งมันฮ่องกงไม่ได้ ก็เอาเป็นแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ ก็ใส่ลงไปเลย แต่วันนี้เราไม่ได้ใส่นะ บางครั้งเราก็จะใส่เนี่ยค่ะ แล้วแต่อารมณ์และแล้วแต่รสชาติที่เราอยากจะกินด้วย แต่วันนี้เราจะใส่เป็นตัวผงฟูนะคะ เวลาเราหมักเนื้อสัตว์เนี่ย เราจะไม่เคยใช้ เราไม่ชอบใช้เบกกิ้งโซดา เหมือนที่คนอื่นเขาหมักกัน นะคะ วันนี้เราใช้เป็นผงฟูเป็นหลักเลย ผงฟูนะ ใส่ไปนิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะคะ มันก็ทำให้เนื้อเรานุ่ม เราหมักทิ้งไว้สักประมาณสักครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะคะ มาดูกันเลยว่าทำยังไงให้เกี๊ยวมันกรอบได้นานนะคะ เวลาเราไปตลาดนะ เราก็จะไปหาแม่ค้า ที่ร้านขายเส้นก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย ไปบอกเขาว่าซื้อเกี๊ยว เขาก็จะถามว่าเอาไป บางคนเขาก็จะใส่ใจเขาก็จะถามว่าเอาไปต้มหรือเอาไปทอด เอาไปทำขนมจีนหรือเอาไปต้มไปทอดไปทำเกี๊ยวน้ำ เราก็จะบอกว่าเอาไปทอด เขาก็จะเลือกเป็นเกี๊ยวแผ่นเกี๊ยวสำหรับทอดให้เรานะคะ ซึ่งเมื่อก่อนอ่ะมันไม่มีความแตกต่างตรงนี้อยู่แล้วเนาะ เขาไม่ได้มาถามเราแบบนี้อยู่แล้ว มันก็จะมีแค่ชนิดเดียวคือแผ่นเกี๊ยว แต่ทุกวันนี้มันแยกนะคะ ฉะนั้นดูให้ดีๆ แล้วก็ถามแม่ค้าก่อนว่า รู้จุดประสงค์ของตัวเองก่อนว่าเราจะเอาไปทำเป็นเกี๊ยวทอดหรือว่าเป็นเกี๊ยวน้ำนะคะ แล้วก็บอกแม่ค้าไปว่า จะเอาไปทอดหรือจะเอาไปนึ่งหรือไปทำเกี๊ยวน้ำเนาะ เรามาดูค่ะ เวลาเราซื้อแผ่นเกี๊ยวมาเนี่ย มันก็จะมีแป้งเกาะแบบนี้นะคะ นี่เลยแป้งเขาจะเกาะทั้งสองด้านเลยนะหนามาก เราจะทำยังไง ถ้าแป้งตัวนี้เวลาเราเอามาห่อเลย เอามาห่อไส้เลยอะค่ะ เวลาเราไปทอดมันทำให้เกี๊ยวเราดำนะคะ แล้วก็เกี๊ยวไม่สวย ไหม้เร็ว แล้วก็อมน้ำมันกรอบไม่นาน ฉะนั้นเวลาเราจะเอามาห่อไส้แล้วเอาไปทอด เราควรจะ เช็ดแป้งออกให้หมดค่ะ นี่เลย นี่นะคะ เช็ดตัวแป้งออกให้หมดแบบนี้นะคะ เราถึงเอามาห่อไส้แบบนี้ แล้วเราก็เอาไปทอด มันเป็นเคล็ดไม่ลับสักเท่าไหร่หรอกค่ะ ถ้าใครรู้ทริคในเรื่องของการทำอาหารเนาะ นี่ แล้วเวลาเราห่อเราก็จะไม่ได้ปิดไส้จนมิดนะคะ หรือไม่ต้องทาน้ำด้วย เพราะว่าตัวหมูมีความชื้นอยู่แล้วนะคะ เราก็ทำอย่างนี้เลย แล้วก็เวลาทอดให้คว่ำหน้าลงนะคะ น้ำมันที่ใช้ทอดเนี่ย ถ้าเราทำขายเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะใช้น้ำมันเป็นน้ำมันปาล์ม เพราะน้ำมันปาล์มเนี่ยมันจะกรอบนาน แต่ที่บ้านเราไม่ทานน้ำมันปาล์มนะคะ จะไปทอดด้วยน้ำมันมะพร้าวกลิ่นแรงมากๆเลย ที่บ้านเราก็ทอดด้วยน้ำมันหมูนะคะ แต่ถ้าใครหาน้ำมันหมูไม่ได้ เราก็จะมีน้ำมันรำข้าว ที่บ้านเราใช้น้ำมันก็คือ 2-3 อย่าง เป็นน้ำมันจากสัตว์กับน้ำมันรำข้าว นี่เลย เราก็ไปทอดนะคะ ทอดอย่าไปใช้ไฟแรงนะคะ เราใช้ไฟกลางๆ ถ้าไฟอ่อนเกินก็จะอมน้ำมันได้ ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้น้ำมันเขามีความร้อนเพิ่มขึ้นก่อน ถึงจะคว่ำเกี๊ยวลงไปนะคะ แล้วก็ทอดให้มัน กรอบนะคะ รับประกันเลยค่ะว่าเกี๊ยวของคุณอ่ะจะกรอบนานมากๆ แล้วก็ที่สำคัญไม่อมน้ำมัน ใครทำขายก็ลองทำดูนะคะ ไม่เสียเวลาหรอกค่ะ แค่เราเอาผ้าสะอาดนะคะ เช็ดตัวแป้งออกให้หมด แป้งบนแผ่นเกี๊ยวนะคะ เราเช็ดออกให้หมด ก่อนที่เราจะมาห่อไส้นะคะ แล้วเราก็ไปทอด รับประกันค่ะ ไม่อมน้ำมัน เห็นไหม เราบอกเคล็ดลับแล้ว เคล็ดลับดีๆ มีอีกมากมาย เดี๋ยวถ้าว่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันใหม่ วันนี้ก็ ขอตัวไปทำอาหารก่อนนะคะ ยังเหลืออีกหลายเมนูเลย เพราะเดี๋ยวเพื่อนจะมาที่บ้านแล้ว บ๊ายบายค่ะ